อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ เวลาเราจะทำการเปลี่ยน หมุดร้อยสายนะครับ ตัวนี้เรียกว่าหมุดร้อยสายกีตาร์ pin bridge นะครับ เวลาเราซื้อตัวใหม่หรือเราอยากอัปเกรดเพื่อความสวยงาม หรืออัปเกรดเรื่องของเสียงเนี่ย เวลาดู pin bridge เนี่ยต้องดูดีๆนะครับ เวลาใส่เนี่ยเลือกตัวที่มันพอดี ถ้าไม่พอดีเนี่ยให้ทำการแจ้งทางช็อปนะครับ เพื่อทำการขยายรู เปิดบ่า ทำรูใหม่นะครับ ให้มันฟิตพอดีกับตัว pin bridge นะครับ ไม่ควรทำการฝืนใช้พิณที่มันฟิต มากๆนะครับ เพราะแต่ละตัวเนี่ยเวลามันฟิตมากๆเนี่ย ใส่เข้าไป 6 ตัวนะครับ มันจะเบ่งนะครับ เวลาเรากดลงไปแน่นๆเนี่ย มันจะขยายออกด้านข้าง เป็นผลทำให้ไม้สะพานนะครับ แตกด้านตามแนวเสี้ยนไม้ เสี้ยนไม้มันวางลายนี้นะครับ ลายแกนนี้ มันจะแตกออกเป็นแนวยาวเลย เพราะฉะนั้น ใส่เพื่อความสวยงามได้อัปเกรดได้ แต่ให้แจ้งกันให้